สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูสอนหน่วยเดิมนะคะวันนี้วันอังคารที่สามนะคะเรายังเรียนหน่วยของเล่นของใช้เหมือนเดิมนะคะ อ่ามาดูซิว่า เมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องเกี่ยวกับประเภทของสิ่งของของใช้ของเล่นนะคะมาดูซิว่าประเภทของเล่นเมื่อวานนี้คุณครูสอนเกี่ยวกับอันไหนบ้างอ่าดูซิอ่าเด็กๆดูนะคะ ต่อไป ประเภทของใช้ก็จะมีอะไรบ้างเอออ่าดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ต่อไปวันนี้นะคะคุณนกยูงจะมาสอนเกี่ยวกับวิธีการใช้ของเล่นของใช้มาดูวิธีการใช้ของใช้มีอะไรบ้างของใช้ในการแต่งตัวอ่า มีอะไรบ้างอ่ามีชุดนักเรียนนะคะชุดนักเรียนเราใช้ยังไง นะคะอ่าของใช้ในการแต่งตัวเอาไว้ใส่เสื้อผ้าเอาไว้ใส่ร่างกายใช่ไหมคะรองเท้าก็เอาไว้เอาไว้ใส่ ที่เท้าเรานะคะใช้ประกอบในการแต่งตัวใช่ไหมคะอ่าถุงเท้าด้วยใช่ไหมคะเราก็ต้องเวลาเราใส่รองเท้าเราก็ต้องใส่ถุงเท้าด้วยใช่ไหมคะทีนี้หวีหวีเอาเราเอาไว้ทำอะไรคะ หวีเราไว้เวลาหวีผมนะคะหวีผมให้เรียบร้อยใช่ไหมคะอ่ามีอะไรอีกคะเนี่ยมีชุดลำลำลองด้วยใช่ไหมคะคุณนกยูงบอกว่าเวลามาโรงเรียนก็ต้อง เอาชุดลำลองมาด้วยเผื่อเวลาที่เราที่ใส่ที่นอนใช่ไหมคะเสื้อผ้าเราก็จะเปียกนะคะอ่าทีนี้มีอะไรอีกของใช้ในการแต่งตัวแป้งใช่ไหมคะอาบน้ำเสร็จแล้วเราก็ต้องทาแป้งนะคะร่างกายนะคะเราจะได้หอมใช่ไหมคะอันนี้ส่วนประกอบของการแต่งตัวนะคะต่อไป ของใช้ในการทำความสะอาดร่างกายมีอะไรบ้างอ่าตื่นนอนเราก็แปรงฟันฟันเราจะได้สะอาดนะคะแปรงฟันติดแล้วเราก็บ้วนด้วยอะไรคะน้ำยานะคะต่อไปเวลาอาบน้ำใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้อะไรคะใช้สบู่ในการฟอกตัวใช่ไหมคะถ้าผมเราไม่สะอาดเราก็ต้องอะไรคะสระผมใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูของใช้ในการรับประทานอาหารมีอะไรบ้าง ของใช้ในการรับประทานอาหารก็จะมีช้อนเอาไว้ทานข้าวใช่ไหมคะมีจานข้าวใช่ไหมคะจานข้าวเอาไว้ใส่ข้าวใส่อาหารเอาไว้สำหรับเวลารับประทานใช่ไหมคะเวลาทานข้าวเราก็ต้องมีอะไรคะนี่มีแก้วน้ำไว้ดื่มด้วยใช่ไหมคะอ่าต่อไป มีอะไรอีกคะอ่าหมดหรือยังเอ่ย ทีนี้เราก็จะมาดูวิธีการใช้ของเล่นนะคะ วิธีการใช้ของเล่นเล่นยังไงนะคะเวลาเราเล่นเราเล่นกับเพื่อนนะคะเราก็ต้องรู้จักแบ่งปันกันเล่นนะคะไม่แย่งของเล่นกันนะคะไม่ไปแกะไปแคะถ้าเราแกะเราแคะมันจะแตกจะหักแล้วก็อะไรคะเนี่ย ไม่เอาอะไรคะไม่เอาของเล่น เข้าปากเพราะว่าของเล่นบางชนิดมันเหมือนของจริงมากอย่างเช่นเห็นไหมผลไม้ต่างๆมันก็เหมือนของจริงอ่าแอปเปิลเอ่ยแตงโมเอ่ยใช่ไหมคะส้มนะคะอ่าสารพัดเลยผักด้วยนะคะขนมด้วยเห็นไหมเด็กคนนี้ยังเอาขนมเข้าปากใช่ไหมคะที่จริงแล้วเป็นเป็นของเล่นเราไม่ไม่เอาเข้าปากเพราะว่าของเล่นบางชนิดมันมีสารต่างๆนะคะเวลาเล่นเล่นนะคะเด็กๆไม่เอาของเล่นเข้าปากนะคะเห็นไหมมีผักด้วยใช่ไหมคะผักบางชนิดสิ่งเหล่านี้เป็นของเล่นนะคะเราไม่เอาของเล่นเข้าไปในปากถ้าเราของเล่นเข้าไปในปากแล้วมันก็จะมีสารต่างๆเข้าไปอยู่ในปากของเรานะคะเห็นไหมเด็กคนนี้ก็กำลังเล่นต่อขึ้นไปใช่ไหมคะเวลาเราต่อขึ้นไปสูงๆนะคะเด็กๆต้องระวังด้วยเดี๋ยวมันจะหล่นลงมานะคะของก็จะแตกนะคะอ่า ทีนี้วันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการเรียนการสอนลงเท่านี้นะคะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนั้นพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ